ไปเซเว่นยังอ่ะ
ไปไหม
ก็อยากไป
เซเว่นปิดแล้วมั้ง
ปิดกี่ทุ่ม
ตามนั้นแหละ
สองทุ่มหรือเปล่า
คิดเอาสิ สัจธรรมเมื่อตอนกักตัวอยู่บ้านคืออะไร รู้ไหม
อยู่นิ่งๆหายใจไปวัน
ไม่ใช่
นั่งรอเงินรอทอง
คิด ตื่นขึ้น นั่งอยู่หลับไป โอเค จำไว้นะ
สถานการณ์แบบเนี้ยนะจะบอกเลย สนุก ใช้ชีวิตให้สนุกเอาไว้ เพราะอะไรไหมอย่าไปเครียด เครียดไปก็เท่านั้นแหละ
ไปออกกำลังกายได้แล้ว หมดเวลานั่งเล่นแล้ว
ขอนั่งเล่นหน่อยหนึ่งได้ไหม
ไม่ได้
อยากไปเซเว่นก็อยากไปขี้เกียจเดิน
หลับตาแล้วคิดถึงเซเว่นเดี๋ยวเซเว่นก็มา
ทำอะไร
ออกกำลังกายอยู่ นิ้วจะได้แข็งแรง นิ้วจะได้ไม่ล็อก
เล่นโทรศัพท์รู้ไม่จะไม่รู้จะเล่นอะไรเลยนะ เล่นไปก็เล่นมา ไม่รู้จะทำอะไร
ไปออกกำลังกายไป
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ช่องวาวาโปรดักชั่นด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆท่านผู้ชม